สวัสดีครับทุกคน จะไปโรงเรียนนะ
หนูจะเดินไปไหนครับ
จะเดินไปโรงเรียน
ไหนห้องหนูอยู่ไหน
อยู่นู่น
ห้องอยู่ไกลไหมครับ ระวังลื่นนะครับฝนตกครับ
ถนนแต่สูงมาก
เดี๋ยวก็หยุดเรียนแล้วครับอย่าไปตกน้ำครับ
มันสายเจ็บ
สายไหมครับวันนี้ นี่ครับทางนี้ครับ
โอ้ยไปทางนั้น มันไม่ไกลหรอกแค่นี้นั่นแหละ
โอเคครับโอเคครับไปเลยครับเดินเลยครับ เดินนำเลยครับลูกพี่
ไม่อยากคุณครูทำไมอ่ะ
คุณครูก็คิดถึงไง
คุณครูไม่คิดถึงหรอก ครูไม่คิดถึง
อ้าวเหรอคิดถึงเพื่อนไหมล่ะ คิดถึงเพื่อนไหมครับ
ไม่
เอ้านี่ไงเพื่อนเต็มเลยเพื่อนเต้นรอแล้ว บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับก่อน
คุณแม่กลับแล้วนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีนะครับ
เอ้าเสร็จหรือยังครับเด็กๆยังนะครับ ได้ครับ